อ้าวเดี๋ยวจะถอดให้ดูเลยนะครับ ปั๊ม 120รุ่น 3จากหาดใหญ่นะครับ นี่เริ่มถอดแล้ว แน่นดีครับแสดงว่าปั๊มยังไม่เคยถอดมานะครับ เนี่ย นายถอดก็ถอดนานแล้วครับ อ้าวปั๊ม120รุ่น 3เราเปิดมาแล้วนะครับ ผมเราเปิดมาแล้ว มันก็จะ ไม่มีอะไรครับ ลูกค้านี่น่าจะเปลี่ยนนิ้วมาแล้วนะครับ นี่เปลี่ยนนิ้วมาแล้ว รอบหนึ่งนะครับ servo นี่ ดูร่องรอยเคยทำมาแล้วนะครับ แต่เราก็จะทำเราทำใหม่อยู่แล้วนะครับ เนี่ยมันจะมีรอยครับ นี่มีรอยไหมอย่างเงี้ยครับ แต่เราทำใหม่นะครับ เราทำคนละอย่างกัน เปดูแล้วน่าจะเปลี่ยนมาใหม่นะครับ นี่ เปน่าจะเปลี่ยนมาใหม่แล้วแหละเป็นรอยนิดหน่อยครับ น่าจะใช้งานมาแล้วละครับ น่าจะซ่อมแล้วเคยใช้งานมาแล้วนะครับ ใช่สงสัยจะไม่ถูกใจครับก็เลยยัง เอามาให้เราครับเพราะเราเจอครับปัญหาก็คือหน้าบล็อกหน้าเพจครับ หน้าบล็อกหน้าเพจเป็นรอยครับผมนี่หน้าบล็อกหน้าเพจเป็นรอยนะครับ เป็นเส้นครับนี่ยิ่งบล็อกเป็นรอยเยอะนะครับ เส้นในนะครับนี่ เส้นในนี่เป็นรอยเยอะน้ำมันจะหนีออกตรงข้างรูนี่นะครับ ใช่ไม่รู้มีฝุ่นหรือเปล่านะครับ แบบนี้แต่ว่าเราแลบได้นะครับ แบบนี้เราแลบให้ได้ไม่ต้องเปลี่ยนครับของร้านมาร้านเราไม่ต้องเปลี่ยนครับนี่ อย่างนี้นะครับ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เราแลบให้ใหม่นะครับ เป็นเส้นครับ แต่ว่าอย่างนี้หนีถือว่าหนีแล้วนะครับหนีถือว่าหนีแล้ว ถือว่าหนีแล้วนะครับ แบบนี้ถือว่าหนีแล้วหนีเยอะ ใช่ดูนี่หนีเยอะเลยครับแบบนี้ อย่างนี้ก็แลบบล็อกประกอบ เปลี่ยนชุดซ่อม ผ่าวาล์วนี่เราผ่าให้หมดนะครับ แล้วก็ทำ servo ใหม่ครับ แลบเป แลบหลังเปเสื้อกลางเปลี่ยนชุดซ่อม O-ring แค่นี้นะครับอะไหล่ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับนี่อันบอกก่อนนะครับว่าอะไหล่ชุดนี้ ถ้านิ้วสภาพนี้เราไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ นิดนึงครับ นี่นิ้วนี่สวย โอ้แน่นอยู่ครับนี่นิ้วเนี่ยเปลี่ยนมาใหม่แน่นอยู่นะครับ แบบนี้เราก็ step เริ่มต้นร้านเรานะครับทำ servo แลบบล็อกแลบบล็อกเพจเป ครับ เป็น O-ring ชุดซ่อมประกอบ test ครับ step ร้านเราครับเราเสนอลูกค้าครับ มารอชมตอนเตรียมอะไหล่เลยครับที่เนี่ยพร้อมประกอบนะครับ นี่อย่างอื่นหมดแล้วครับทำ servo เพิ่งเสร็จครับผมเดี๋ยว test servo โชว์หน่อยครับผม โอ้ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บโอ้มาแล้วเอาตอนหลังครับตอนหลัง แจ๋วครับผมอย่างอื่นเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นี่ก้อนวาล์วเดี๋ยวประกอบก้อนวาล์วเสื้อกลางบล็อกแลบเรียบร้อยครับ นี่จะทาดูบล็อกกันครับเนียนๆนะครับ นี่เนียนๆนะครับทาน้ำมันไว้นะครับ นี่ไม่มีรอยนะครับเดี๋ยวเช็ดให้ดู นี่เนียนๆครับร้านเราแลบบล็อกเนียนๆอยู่แล้วนะครับ แต่ทาน้ำมันไว้เดี๋ยวต้องเช็ดประกอบนะครับ นี่ พร้อมประกอบแล้วกลัวเส้นสนิมนะครับนี่ดูให้ดูครับ นี่ FC เราต้องจัดให้เนียนๆครับ ไม่ให้เสียครับ นี่เสื้อกลางเก็บให้นะครับ นี่เนียนๆครับ เสื้อกลางเก็บเปเก็บนะครับ นี่เปก็เก็บนะครับ หัวนิ้วเดิมครับอันนี้ step ที่ไม่ได้เปลี่ยนอะไรอะไรเลยนะครับ step ที่ว่า wrap บล็อก wrap เพจ wrap เป wrap พื้นเปทำ servo นะครับ นี่ step ร้านเราครับผมเปผ่าไส้วาล์วนะครับ แต่เรายังไม่ได้ประกอบเดี๋ยวรอขึ้นนี้ก่อนนะครับ โอเคครับผมปั๊ม120รุ่น3หาดใหญ่เราพร้อมประกอบนะครับโอ้ยพร้อม test นะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนชุดซ่อม wrap บล็อกปาดเปขัดเปนะครับ เปลี่ยนชุดซ่อมให้ไล่ wrap หน้านะครับ เราทำ servo ครับเราไม่ได้เปลี่ยนอะไรอะไรนะครับเป็น step เริ่มต้นของร้านเรานะครับ ติดเครื่องเลยครับติดเครื่องทำงานครับผม ปั๊มชาร์จสบายๆนะครับปั๊มชาร์จได้นะครับ40ได้สบายๆนะครับ นี่ปั๊มชาร์จได้นะครับประมาณนี้ครับผม ปั๊มหน้าปั๊มใหญ่ครับผมตอนหน้าก่อนครับผม เทได้400นะครับผม อีก อ๋อเอาได้ครับขออีกรอบหนึ่งหน่อยครับ อีกครับผม อีก พอครับผม ตอนหลังครับผม ตอนหลังเราเทได้เท่ากันนะครับ อีก โอ้พอเบาครับผม ขออีกรอบหนึ่ง ให้ได้โอ้400สบายสบายครับผม มัน ส่งงานครับผมปั๊ม120รุ่น3จากหาดใหญ่นะครับผม นี่ครับผม